ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ กระแสแรงอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ได้ลงข่าวไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ หนุ่มอ๋องลงข่าวไปในส่วนของกระแสในติ๊กต็อกครับ สาวจีนโหวตบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดก่อนหน้านี้เนี่ยพุ่งขึ้นมาอันดับ 7 ของผู้ชายที่มีลูกแล้วนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็โสดพร้อมพี่น้องนะครับ สาวจีนมันก็โหวตให้บอสบิ๊กเนี่ยติด 1 ใน 7 เลยครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กตามกระแสครับ แล้วก็โพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่า เมื่อกี้ไปส่องดู ตอนนี้ผมเป็นกระแสไวรัลอะไรนะในจีน สงสัยจะได้เอาใจสาวจีนแล้วนะ ป๊าด พี่น้อง บอสบิ๊กก็โพสต์มาแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เราก็ได้ยินข่าวนะครับว่าทั้งจีนเนี่ยนะครับ เป็นกระแสครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สาวๆจีนเนี่ยกรี๊ดกร๊าดในส่วนของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ FC หลายคนหลายท่านก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ หลังจากบอสบิ๊กโพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ หรือว่าจะมีโปรเจกต์ที่จีนหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีผู้จัดพาไปที่จีนหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่โพสต์ไป FC นะครับ ก็บอกแบบซี่นะครับ บอกว่าคนจีนเขาชอบบอสค่ะ ป๊าด พี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า แม่จีนถ้าได้ปลื้มใคร เขาปลื้มสุดๆเลยนะ ป๊าด พี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าทั้งหล่อทั้งเก่งขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยค่ะนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า เว้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ 你好 เว่ยเว่ย โอ้ อันนี้ก็หนุ่มอ๋องก็อ่านบ่ออกครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าจัดไปค่ะ สาวจีนก็สวยขาวๆไม่แพ้สาวไทยค่ะนะครับ ส่วน FC ท่านนี้ก็บอกว่าหนังจีนต้องเข้าแล้วล่ะบอส ป๊าด อาจสิแม่นครับพี่น้องนะครับ หนังจีนนะครับ อาจสิเลือกตัวไปแสดงก็เป็นได้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่แน่นะครับ ถ้ามีกระแสดีขนาดนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าต่อคิวด้วยนะสาวจีนนะครับ หมายถึงว่าให้สาวจีนเนี่ยต่อคิวเด้อนะครับ ตอนนี้สาวไทยก็เข้าแถวรอโดนแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าต้องเข้าแล้วละ FC เพิ่มแน่นอนนะครับ ก็คือบอกบอสบิ๊กตีตลาดจีนเลยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าถึงเป็นสาวจีนก็ต้องต่อคิวค่ะนะครับ เอา สาวไทยก็บ่ยอมครับพี่น้องนะครับ หลังจากสาวจีนเนี่ยมาบุกบอสบิ๊กครับ สาวไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ FC ไทยครับ เอา มีทั้ง FC ไทย FC จีนครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับทุกท่านนะครับ บางคนก็บอกว่า หล่อละมุนสไตล์พ่อบิ๊กไปจีนห้างแตกแน่พ่อเอ้ยนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ อาจสิแม่นครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เป็นข่าวที่ดีครับพี่น้องนะครับ ต้องรอเบิ่งครับว่าจะมีคอนเทนต์ที่จีนหรือไม่นะครับ อันนี้ต้องรอกันครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กโพสต์มาแบบนี้เนี่ย ต้องมีอะไรแน่ๆนะครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ